ในสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ป่วยและผู้ติดเชื้อจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ หากท่านต้องการนัดหมายเพื่อตรวจเชื้อ ก็จะมีคิวที่นาน และถ้าหากท่านเป็นผู้ติดเชื้อ นัดหมายรอเตียงที่จะแอดมิด ก็จะต้องรอคิวนานเช่นกัน หากท่านเป็นกลุ่มที่ต้องการจะตรวจหาเชื้อ หรือเป็นกลุ่มที่รอเตียงที่จะนอนโรงพยาบาล แต่ยังไม่ได้คิว รายการ Happy and Healthy มีคำแนะนำดังนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดีที่สุด นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ดื่มน้ำสะอาดปริมาณมากในแต่ละวัน รับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่อาจจะทำให้สุขภาพร่างกายแย่ลง เช่น การดื่มเครื่องดื่มมีแอลกอฮอล์ หรือสูบบุหรี่ ข้อที่สอง บริหารจัดการความเครียด ความเครียดทำให้ภูมิคุ้มกันของร่างกายลดลงครับถ้าเราบริหารจัดการความเครียดของเราได้ดี ก็จะทำให้ภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดีขึ้น ข้อที่สาม ระหว่างที่รอคิว หากท่านมีอาการป่วย เช่น ไข้ ไอ เจ็บคอ หรือมีน้ำมูก ให้รับประทานยารักษาตัวเองตามอาการนะครับ ข้อที่สี่ หากยังไม่ถึงคิวนัด และมีอาการรุนแรงขึ้น ให้โทรกลับไปที่ call center ของโรงพยาบาลที่ท่านทำนัดหมายไว้ และแจ้งให้บุคลากรทราบมีความเป็นไปได้ว่าท่านอาจจะได้คิวที่เร็วขึ้นกว่าเดิมครับ รายการ Happy and Healthy ขอเป็นกำลังใจให้ และหวังว่าเราทุกคนจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สวัสดีครับ